มาอยู่
คือถ้า dance เรื่อยๆเปื่อยๆอาจจะได้แต่ถ้าเป็น
อ่า
step ออมบอกแฟนๆว่าอย่า concentrate เยอะ
เออ
อ่ะงั้นพูดถึงโชว์เลยว่าเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างเห็นว่าครบเลยร้องเล่นเต้น
อืม
อืมใช่ค่ะก็
อ่ะ
ครบเลยมีทั้งเดี่ยว
มีร้องเพลง
มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่มีอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่
รับรองว่าแฟนมีตครั้งนี้แต่ละเพลงก็จะไม่เคยได้ยินในแฟนมีตที่ผ่านมามาก่อน เป็นเพลงใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
เราเลือกกันมาเองไม่รู้เพลงที่อยากแบบร้องให้แฟนๆได้ยินอะไรเงี้ย
ก็ช่วยๆกันเลือกมาค่ะใช่
ช่วยกันเลือกมาเป็นเพลงที่มีความหมายเพื่อที่จะมอบให้กับแฟนๆทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะตั้งใจร้องให้แฟนคลับเลย
อ่ะ เห็นว่ามีทั้งสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ไม่ถนัดแต่ว่าพยายามเต็มที่เพื่องานครั้งนี้
มีคุณครูที่สอนเต้น
อันเนี้ยมีสิ่งที่ถนัดกับไม่ถนัด อันเนี้ยมีแต่ไม่ถนัดกับไม่ถนัดมาก
ครูสอนเต้นบอกว่า
อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ถนัดเป็นการปลดล็อก skill ใหม่ๆของพี่หลิงหลิงแล้วก็
อ่า
อ่า
เป็นการแบบ level up สิ่งที่มีอยู่ของออม
แสดงว่าวันนี้แฟนๆจะหูเคลือบทองเลย หูเคลือบทองสายตาเคลือบทอง
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้
ว้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้ว moment อื่นล่ะคะบนเวที
moment คู่ moment คู่
เออ moment คู่ moment
moment คู่
โมเมนต์คู่ก็
ความ
ละลาย
แน่นอนอยู่
ฟินจะฉ่ำๆไหมคะ
ขนาดไหน
ก็ตามเคมีของเรา
ใช่ตามธรรมชาติของพวกเราเลยค่ะ
ใช
เอ่อ
เค
ตัวจริงเป็นยังไงบนเวทีก็เป็นอย่างนั้นเลย
เห็นบอกว่าจะมีซีนประกบกันด้วยการแบบว่าห้อยสลิงลงมาเพื่อเจอ
ใช่
ใช่ค่ะเราอะโหนมาจากข้างบนอย่างเงี้ยโอ้ลงมาเจอกันตรงกลางก็จะเป็นความฟินปาเก้นะคะ
กัน อ่า นาน
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่จริง
ทราบว่าจะมีท่าออกกำลังกายให้แฟนๆด้วยใช่ไหมคะสามท่า
ใช่ใช่
อืม
อันนี้
ถ้า
มีเพื่ออะไรบ้างคะ
ก็เพื่อที่จะบริหารกล้ามเนื้อของแฟนๆที่นั่งนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่ออยากบริหาร
ใช่ค่ะ เผื่อแบบเผื่อจะมีใครอยากจะเต้นตามเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้ก็สามารถลุกขึ้นเต้นได้เหมือนกัน
สามารถเลย
ใช่แต่ว่าระวังบางคนข้างหลังนะคะแต่ว่าก็เต้นแบบแอบเต้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ feel แอบเต้นในห้อง
เอ อ
อาจจะแบบสควอตไปฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮ่า
แต่เห็นว่าโชว์ของสองคนนี้ไม่คือไม่แอบเต้น
เออ
ไม่แอบไม่แอบเต้นเลย
เต้นแบบเต้นแบบ
เออ
ใช่
เต้นแบบเต้นเลย
ลิงลิงเต้นเป็นยังไงอ่ะ
หลีกหลีกเหรอคะ
เออ
ไม่อยากบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเขินมากเป็นท่าเต้นที่หลีต้องฝึกทุก
คือ
อืม
วัน
หนูคิดว่าไม่มีใครเคยเห็นพี่หลิงเวอร์ชันนี้มาก่อนเอา
ใช่
เหรอ
งี้ อืม
อันนี้หลิงปลด skill แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
คือเต้นแรงที่สุดในชีวิตหลิงอ่ะ
ครั้งนี้แฟนๆจะแปลกตาเลย
ลายตาแน่นอนค่ะ
จดจำแน่นอน
เออ
เพราะว่าเป็นท่าที่แบบ คือเป็นต้องบอกว่าหลิงอ่ะต้องสื่อสารกับร่างกายว่ามันต้องไปพร้อมกันนะ มันอย่าไปแยกกันนะนี่ก็พยายามแบบฝึกทุกวันทุกวันเวลาแปรงฟันก็ท่าไป
เออ
เอ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ออย่างนี้เหรอ
กินข้าวอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นอะไรไปอย่าง
อ่ะอย่างนี้เหรอ
เออ
งี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูมีดีลมี MOU กับร่างกายเราก่อน
ร่างกายเรา
เออ
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยอุ้ยขอโทษสื่อ
เออนั่นไง
ไม่ไงรักรักรักนะครับ
เออ
วันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยค่ะข้าง
ครับ
อืม
นอก พอจะแบบแอบไปส่องดูมาบ้างยัง
ค่ะ ยังไม่ทันได้แอบส่องเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีโอกาสไปแอบส่องบ้างแล้ว
อ่
อ่า
ใช่แล้วก็ไปถ่ายรูปกับโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้
า
ใช่
ค่ะอยากไปมาก
อ๋อฮะ
แต่ว่าระหว่างทางที่เดินเข้ามาแบบผ่านมาขับรถผ่านมาก็เห็นมีป้ายแฟนๆที่ทำให้ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะที่แบบทำให้เรา
เออ
แต่เราก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว
หลี
อย่าทำลายไม้นะคะ
ขอโทษ
เออ
อมรินทร์ครับ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่เรา
อืม
เนาะ
ธรรมดา บอกเลยว่าธรรมดา
ยังไม่ได้ส่อง
เออ
เออ
ขอบคุณนะคะ
มีแขกรับเชิญด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย spoil หรือเปล่าคะ
เฮ้ย spoil เหรอวะ
ก็คือ
พูดจาอะไรนะคะ
ความลับเหรอ
ความลับ
ความลับ
หรอ
จริง
ความลับ อาจจะเป็น
บอกเลยว่าตาแตก
อ๋อ
ความลับตาแตก
แม่ก้อยหรือเปล่า
ใช่แม่ก้อยโหนสลิงลงมา
Secret
โอ้โห
มีอะไรที่จะเป็นเซอร์ไพรส์อีกสำหรับงานในวันนี้
ก็จะมี Big Surprise ที่เตรียมไว้คือแฟนๆมอบให้เราเยอะแล้วเราก็อยากมอบให้แฟนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มีเล่นเกมมีอะไรอีกไหมคะกับแฟนๆในวันนี้
มี
อ่า
มีแน่นอน
ซึ่งมันเป็น part ที่เราอยากเล่นด้วยมากที่สุดเพราะเราชอบแกล้งแฟนคลับ
อ่าแล้วเราเห็นบอกว่าเราเตรียมของรางวัลมาแจกด้วยเนี่ยยังไง
อ๋อก็ตามนั้นแหละถ้ามีก็คือมีค่ะ
มีไหมมีคำขอบคุณไงที่เขามา
อ๋อใช
มาให้กำลังใจ่เรา
แฟนคลับเตรียมตัวได้เลย
มีอยู่แล้วตลอด
แล้วก็ ถามนิดนึงฮะวันนี้พอเรามาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เรามีรางวัลค่อนข้างมากมายจากแฟนๆแล้วเนี่ย
อืม
เราในฐานะนักแสดงเรามีมุมมองในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังทั้งสองท่านเลยค่ะ
ในฐานะนักแสดงเหรอคะคือตั้งแต่ได้รับ ซีรีส์ใจซ่อนรักหลิงก็ได้ศึกษาฝั่งนี้มากขึ้นค่ะก็ดีใจมากตอนนี้ประเทศไทยมีสมรสเท่าเทียมแล้วกำลังจะผ่านแล้วเราก็มองว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติมาก
อืม เออ อืม
สำหรับ เท่าเทียมกันทางเพศนะคะ ใช่ก็จริงๆทุกคนควรได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าเวลาในการทำงานน่ะเราควรได้สิทธิ์ที่เท่าเทียมกันทุกคนค่ะ
อืม
ใช่
น้องออมนะคะ
ออมเหรอคะสำหรับออมก็จริงๆเราให้ความสำคัญกับเรื่องความเท่าเทียมอะไรอย่างงี้มาตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้เล่นซีรีส์ Sapphic แล้วค่ะแต่ว่าแค่พอเราได้เล่นซีรีส์ Sapphic เราก็แค่ไปศึกษาเขาเรียกว่าอะไรคำศัพท์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะให้สื่อสารออกไปโดยที่ไม่เข้าใจผิดกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะใช่ส่วนสุดท้าย
อ่า
เล่นเรื่องนี้เราได้อะไรก็คือเหมือนเราได้รู้ว่าแบบความรักมันก็คือความรักมันคือการแบบซีรีส์เรื่องนี้มันคือการแบบ normalize ความรักในรูปแบบต่างๆอะ
อืม
ว่าแบบความรักไม่จำเป็นต้องเป็นชายหญิงแต่สุดท้ายเป็นแบบเพศไหนก็ได้
แล้วอย่างนี้คู่เราแสดงความรักกันยังไงก่อนขึ้นเวทีครับว่าตื่นเต้นไง
มือสั่นเลยนะคะหลิงหลิงต้องกอด
หรอส่งพลังกันยังไง
ก็ส่วนมากก็จะกอดให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกอดให้กับ
เออ เออ อันนั้นน่าจะเกาะนะฮะไม่เกาะ
ใช่
เกาะใช่
กอดให้
เออ
เรา
กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จับมือส่วนมากก็ประมาณนี้ค่ะจับมือกอดกันแล้วก็พูด
ใช่ ใช่
เออ
ให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบบ
เออ
partner ที่ดีที่สุดแล้วก็แบบเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเพราะว่าต้องขึ้นไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
อืม
ตอนซ้อมมีจังหวะที่แบบว่าเหนื่อยหรือว่าแบบว่าท้อหรืออะไรยังไงไหมแล้วก็แบบให้กำลังใจกันอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
มีพ่นออกซิเจน
ตลอด
เหรอ
ใช่นี่เตรียมถังออกซิเจนไว้ละ
อะไร อย่างเงี้ย เต้นเสร็จดมไว้
ใช่ ส่วนหลิงก็คือเวลาเห็นหลิงแบบเริ่ม
เออ
drop น้องออมก็วิ่งเข้ามาก่อนแหละ
ใช่
อืม
ต้องช่วยช่วยกันนะคะ
ช่วย
เนาะต้อง
ช่วยช่วย
กัน
support กันไปแบบประคองเพื่อให้คอนเสิร์ตนี้มันสมบูรณ์แบบ
ใช่ต้องช่วยกันจับมือไปด้
ใช่
เออแต่เห็นบอกนอกจากในไทยแล้วเราเตรียมมีไป
วยกัน
fan meet ต่างประเทศด้วยอะลูก
ใช่อาทิตย์
ใช่
เออ
หน้าเราก็จะไปหมาเก๊า
อ่ะอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
ใช่อาทิตย์หน้าป่ะ
อ่ะอ๋อ
ว้า
หนูลงคิวหรือ
ไม่รู้
ใกล้
ว
ยัง
หนูลงแล้ว
ออมลงคิวหรือยัง
ๆ
แต่หนูไม่รู้เรื่อง
อ่า
เร็วๆนี้ไม่
เลย
เออ
เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละค่ะเราจะได้บินไป
ใช่ค่ะ
เพราะช่วงนี้คือแฟนมีตเราติดๆกันเลยก่อนหน้านี้เราเพิ่งไป
อืม
ไปฮ่องกงมาใช่ค่ะแล้วก็กลับมาที่ไทยแล้วก็
เออ
ไปมาเก๊า
กลับไปหาเหมือนสลับสลับกันมา
เออมันจะมีความแตกต่างไม่รู้จากแบบงาน
แต่ละ
fan meet ที่ไทยกับที่ต่างประเทศมันมีแบบเพิ่มอะไรเข้ามาไหม
คือโชว์เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็การร้องการอะไรก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม เออเนื้อร้องเราก็เปลี่ยนไปด้วยอะไรด้วย
นักร้องอย่าเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันจะไม่ใช่หลิงออม
อ่าอย่าเปลี่ยน อ๋อโอเค
เมื่อวานเห็นในX มีภาพ official ที่น้องหลิงถือกระติกน้ำถ่ายคู่กับ น้องออมอันนั้นคืออะไรฮะอันนั้นคือภาพโปรโมทอะไรฮะ
คือเหมือนเมื่อวานอะเขา run through screen run through เขาเรียกว่าอะไรหน้าจออะค่ะ LED แล้วหนูก็ใช่ไหมที่เราว้าวกันอย่างเงี้ย
ที่ถือกระติกน้ำ
อืม
ค่ะหนูถือไว้ตลอดเพราะหนูกินน้ำ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของหลิง
ใช่ใช่คือหลิงจะถือน้ำไว้ตลอดเพื่อจะคอยจีบเวลาขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแบบต้องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอก
ค่ะแล้วเหมือนตอนนั้นเราที่เราชี้กันข้างบนใช่ไหมพี่หมายถึงรูปนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ อ่า ใช่ใช่ที่
เราตื่นเต้นกับหน้าจออยู่ค่ะเราเห็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าแฟนๆจะตื่นเต้นเหมือนที่พวกเราตื่นเต้นค่ะ
ถ้างั้นสำหรับน้องหลิงที่เคยพูดเรื่องไอ้ไลฟ์สไตล์ที่ถือกระติกน้ำที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยนะคะวันนี้เราเหมือน role model ของ FC ที่หลายคนที่เขาหันมาสนใจเรื่องพวกนี้เราอยากจะบอกเขาว่าไงบ้างคะ
จริงเหรอคะจริงๆก็แค่เริ่มต้นจากตัวเองเลยค่ะที่แบบสามารถใช้อะไรที่แบบก็คือ reduce single use แล้วก็ใช้อะไรที่สามารถ sustain โลกไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หมายถึงว่าลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยช่วยๆกันแค่นี้เองค่ะ
อืม อ่ะ
อ่ะ
งานในอนาคตแล้วลูกหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างโปรเจกต์
โปรเจกต์ต่อๆไปเออแฟนๆก็รออยู่นะ
ซีรีส์เรื่องใหม
พอหลังจบจากซีรีส์ไปเงี้ยคน่ก็รอไงกระแสมันก็ดี
ใช่
ตอนนี้เราก็ผันตัวเป็นอาชีพ
เรา
fan meeting อยู่
ใช่ อันนี้อาชีพ
เราจะกลับมาเป็นนักแสดงเมื่อไหร่ยังไง
ยังไม่รู้เลย
ตอนนี้คุยไหมมีผู้ใหญ่เยอะ
ไม่ทราบ
อุ้ยความลับ
ไม่บอก ไม่ทราบเท่ากับไม่บอก
อ๋อผู้ใหญ่ไม่ให้พูด
อ๋อไม่ใช่ ไม่รู้จริงๆไม่มี
จริงเหรอ
จริง
ไม่มีเลยเหรอ
ยังไม่มีค่ะ
จริง
ยังไม่มีตอนนี้
ก็ให้ลุ้นๆเนาะ
ยังไม่มีตอนนี้
เออรอ
ก็ต้อง
ว่าจะมีอะไร
เปิดตัวก่อน
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยุ่งเรื่องแฟนมีตแล้วก็ยุ่งเรื่องงานต่างๆด้วยก็เลยแบบยังไม่มีกำหนดค่ะ
เออ เออ เออสองคนโฟกัสงานอะไรเป็นหลักตอนนี้
งานอะไรอะคะงานแฟนมีตงานแฟนมีต
ที่ต้องทำตอนเนี้ยที่งานมันเข้ามาเยอะๆตอนเนี้ยเราโฟกัสงานอะไรเป็นหลัก
จริงๆคือตั้งแต่ซีรีส์ใจซ่อนรักได้ on air เราได้รับงานที่หลากหลายมากขึ้นก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยแต่ว่าส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นแบบถ่ายแบบนิตยสารแฟน
ใช่
อ๋อ
มีตหรือว่าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่มีโอกาสเจอแฟนๆมากกว่าค่ะ
อีเวนต์ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นดาราเป็นนางแบบไปอะไรไป
ใช่ค่ะ
สาว
เป็นดาราสาว
เป็นซูเปอร์โมเดล
ดาราสาวใช่
เออ
เหมือนเดินออกมาจากใจซ่อนรักเลย
เออ
ซูเปอร์โมเดล
อ่ะฝากแฟนๆแล้วกันค่ะที่แบบว่า support เราเยอะขนาดนี้แล้วก็มากขึ้นทุกๆวันเลย
ก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ support เรามากขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณที่มอบเวทีให้เราในวันนี้นะคะวันนี้ 4,000 กว่าคนตื่นเต้นมากแล้วก็อยากเจอทุกคนเลยแล้วก็หวังว่า คือจริงๆก็เติบโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นสิ่งนี้เราก็น้ำตาคลอกับสิ่งนี้เหมือนกันแล้วก็อยากจะอยู่กับแฟนๆไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้แฟนๆ
อืม
support เราไปเรื่อยๆนะคะเราสัญญาว่าเราจะ ผลิตสิ่งดีๆให้แฟนๆได้ชมค่ะ
ค่ะ
เออเอาพอ
ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกับพี่หลิงหลิงเลย ก็คือเพราะสิ่งที่พวกเราสองคนอยากพูดมากที่สุดก็คือขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ที่ทุกคนให้การสนับสนุนเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้ว แต่มีงานไหนก็จะคอยไปช่วยให้กำลังใจเสมอ
เออ
ค่ะ วันนี้ครอบครัวเราก็ใหญ่มากมีสื่อมาหาเราเยอะมากก็
อืม
หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่หลิงเป็นตัวแทนหน่อยลูกอ่ะเป็นแบบ for international fan หน่อย
For international friend นะคะเอาภาษาจีนก่อนไหม
ได้ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ我们知道你们今天有很多从中国或者是中国香港来这里看我们的粉丝见面会，那希望你们会喜欢今天我们的表演，还有希望今天会是你们美好的回忆，谢谢。
นี่อ่ะออมแปล
ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอ๋อได้ภาษาอังกฤษก็ได้ก็
อ่ะภาษาอังกฤษก็ได้
we are so thank you like for your support and like always be there for us no matter what we do you always support.
Thank you for supporting and
I hope our family will getting bigger and bigger and like last very long.
Yes, I hope today will be the best memory for all of you.
Yeah.
Thank you.
Thank you
Thank you. See you guys soon.
ขอบคุณค่ะ